น้อง ข่อยซื้อนี่มากิน มันคล้ายๆไอ้ข้าวหมากบ้านเรานั่นแหละ แต่บัดนี้มันอยู่ในกระปุกแก้ว เก้าร้อยกรัม เจ็ดหยวนเนี่ย เจ็ดห้าสามห้า ประมาณสามห้าบาท รสชาติแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยแหม บ่มีกลิ่นแอลกอฮอล์อิหยังเลยแหม เอ้า ข้าวหมากบ้านเขาคือเป็นจั่งซี้เนาะ ใส่น้ำตาลบักหลายเลยแหม อั่น คนจีนว่าคุณซื้อมาหยังว่าติ มันบ่แซ่บเท่าคุณเฮ็ดเดะ เพราะว่า เพราะว่า อั่น ให้นางชิมนำบ่ล่ะ ตอนที่เฮ็ดข้าวหมาก คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปน่ะพี่น้อง นางว่าบ่แซ่บเท่าคุณเฮ็ดดอกว่าติ คุณซื้อมาหยัง ก็เลยว่าฉันอยากลองซื่อซื่อ ฉันเห็นมันขายในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี ฉันก็เลยอยากลองว่าซี้ ก็เลยสั่งมาลองเบิ่งซื่อซื่อนี่ล่ะ เจ็ดหยวนเนาะ อือ เอากระปุกไว้ท่าเฮ็ดข้าวหมากเองพร้อมก็ดีนี่นะ โอ้ย หวานเจี๊ยบบ่ผ่านเลยแหม ใส่น้ำตาลหลายคักแหม บ่คือบ่คือ สมที่นางว่ามันบ่แซ่บอยู่ล่ะ เออ มันก็บ่แซ่บอีหลี มันมีแต่หวานอย่างเดียวเลยแหม บ่ผ่านเด้อ สู้ข้อยเฮ็ดกินเองก็บ่ได้ เว้ย บ่ได้เงินดอก บ่ได้เงินข้อยดอกเด้อบัดนี้ ข้อยสิเฮ็ดกินเองดีกว่า